โอ้โห สามสิบแปด ยังแจ๋วครับ เจมี่วาร์ดี้ครับ คุยกับอ่าเลสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยครับ ต่อสัญญาช่วยทีมอีกหนึ่งปีนะครับ ล่าสุดเจมี่วาร์ดี้ครับ หัวหอกระดับตำนานของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับ อยู่ระหว่างการเจรจาขยายสัญญาใหม่ เพื่อให้เขาเนี่ยค้าแข้งอยู่ในถิ่น King Power ออกไปจนเลยอายุ สามสิบแปด ปีนะครับ หัวหอกตัวเก่าอย่างเจมี่วาร์ดี้เพิ่งจะยิงไป สอง ประตูในเกมชนะเปรสตัน สามศูนย์ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งเป็นเกมการันตีคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพในขณะที่ผลงานส่วนตัวเขายังยิงไปแล้ว ยี่สิบ ประตูในฤดูกาลนี้ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ภายใต้เงื่อนไขสัญญาปัจจุบันของเขาครับในเกมพบกับแบล็กเบิร์นนะครับวันเสาร์นี้จะเป็นเกมสุดท้ายของเขากับสโมสร ที่ร่วมหัวจมท้ายสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ เอฟ เอ คัพมาด้วยกัน โดยแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าสโมสรกำลังเตรียมแผนอำลาสโมสรให้กับเจมี่วาร์ดี้หลังจบฤดูกาลนี้ ยังไงก็ตามรายงานข่าวจากเดลิเมลเชื่อว่าเจมี่วาร์ดี้กับเลสเตอร์เนี่ยกำลังเจรจาเพื่อขยายสัญญาใหม่อีกหนึ่งปีอยู่ แม้ว่าการเจรจาจะค่อนข้างละเอียดอ่อนก็ตามนะครับ ขณะที่เจมี่วาร์ดี้ยังเชื่อว่าตัวเองสามารถค้าแข้งต่อไปจนกระทั่งอายุ สี่สิบ ปีได้ และจากผลงานที่เขาทำไว้ในซีซั่นนี้ทำให้มีแนวโน้มเป็นไปได้ที่เขาจะได้รับข้อเสนอหลายทีมนะข้อเสนอหลายทางเลือกที่จะยื่นเข้ามาเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่เลสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับนั่นแหละครับโอ้โหร่วมหัวจมท้ายมากับเลสเตอร์ตั้งแต่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จนตกชั้นแล้วก็ตอนนี้จะกลับไปสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกแล้วสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ มาดูว่าจะต่อสัญญาใหม่ไหมสำหรับเจมี่วาร์ดี้กับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเอาใจช่วยครับอยากให้อยู่ต่อนะครับเพราะว่าเป็นแข้งระดับตำนานของเลสเตอร์ไปแล้ว ชุกเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับนักเตะอย่างเจมี่วาร์ดี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับไม่ย้ายไปไหนเลยครับตั้งแต่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเลสเตอร์มานะครับ ยินดีด้วยนะครับก็ต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของแข้งเก่ารายนี้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม